เอ๊ะเจ้านาย เรามานั่งบนบัลลังก์เขาอย่างเงี้ยมันจะดีเหรอ เหมียว ตอนนี้เนี่ย เราก็ได้ครอบครองบัลลังก์แล้วนะ ตอนนี้เราเป็นเจ้าแห่ง Game of Thrones เรียบร้อยแล้ว และนี่ก็ถึงเวลาเช้าแล้วด้วย มีคนมา
นี่มันบัลลังก์ของข้า นี่แน่ตายซะบังอาจนักนางหนู
นี่มันอะไรกันเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน รู้อย่างเดียวว่าสีมงแท่งนะเหมียวซัง เอาล่ะทุกคน วันนี้เนี่ยเราจะมาผจญภัยกันในด่าน Game of Thrones นะ แล้ววันนี้เนี่ยพี่ซีก็จะพาทัวร์เองเลย เอ๊ะดีใจจังเลย วันนี้เจ้านายจะพาทัวร์ปราสาทแล้วเนี่ย พี่คะ แต่หนูว่าที่นี่มันดูแปลกๆนะ อย่าไปเลยดีกว่าค่ะ นั่นน่ะสิ ที่นี่เนี่ยมันดูพิลึกพิลั่นยังไงก็ไม่รู้น่ะ มาเถอะทุกคน รับรองเลยว่าวันนี้เราจะต้องสนุกสนานพาเพลินอย่างแน่นอน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่MidoriKawa caster และตอนนี้คุณอยู่กับซีในเกม Roblox ค่ะ วันนี้นะคะพี่ซีจะพามาทัวร์ในบรรยากาศของ Game of Thrones นั่นเอง ไปดูกันเลยนะคะว่าจะเป็นอย่างไรค่ะอ้าวทุกคนขึ้นมาตรงนี้เลยจ้า
พี่ฮะผมปวดหัวเล็กน้อย
โอ้โหเดินแบบนั้นก็ต้องปวดหัวเป็นธรรมดานะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตรงด้านนั้นนะคะ รู้สึกว่าจะมีทหารอยู่ด้วยค่ะ ไหนไหนไหนลองไปหาทหารดีกว่า ไหนทหารคะ
นี่พวกแกมาทำอะไรกันน่ะที่นี่มันไม่ใช่สนามเด็กเล่นนะ
พี่คะดูเหมือนเขาไม่ค่อยเป็นมิตร
นี่อย่าสิยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้
อะไรกันคะ เราแค่มาทัวร์เฉยๆเอง
บอกให้ยกมือขึ้นไงนั่นแหละดีมากนางหนูโอเคเมื่อยกมือขึ้นแล้วก็จะต้อง จับคุมตัวสินะ <laughs> สมน้ำหน้า
เอ๋นี่มันอะไรกันน่ะ นี่มันไม่ถูกต้องนะ นั่นน่ะสิเหมียว เรายกมือแล้วนะ แต่ว่าทำไมเราถึงได้มาอยู่ที่นี่ล่ะ นี่มันในคุกนี่นะ หรือว่านี่มันจะเป็น Game of Thrones จริงๆนะ นี่มันศึกชิงบัลลังก์ชัดๆ เจ้านายไม่น่ามาเกี่ยวข้องอะไรในวันนี้เลยนะ เหมียวบอกตามตรง ฉันก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะแล้วตอนนี้เนี่ยทุกคนก็โดนจับขังเข้าคุกหมดเลยด้วยอะ เพื่อนจ๋าเหมียวขอโทษนะ เหมียวไม่รู้มาก่อนเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแบบนี้นะ เหมียวนี่ไม่ใช่เวลาที่เราจะมานั่งเศร้าอย่างนี้นะ เราจะต้องหาทางออกจากที่นี่ ทางออกน่ะเหรอ ฝันไปเถอะแน่นหนาขนาดนี้น่ะ พี่คะ ตอนนี้เวลาใกล้จะหมดแล้ว เราจะต้องตายอยู่ในคุกนี้แน่ๆเลย เอาไงดีล่ะเจ้านาย เอางี้แล้วกันนะเหมียว ฉันจะทำการล้างแค้นแล้วก็แย่งชิงบัลลังก์กลับมาให้ได้ แล้วทำยังไงอะทุกคนคะ ตอนนี้เนี่ย เรา reset กันก่อนแล้วกันนะ ไปเริ่มต้นกันใหม่เถอะ ได้เลย ดำทำไงดีล่ะ อ้าวเหมียวซังมาทางนี้เร็ว เหมียวซังตามนกสีฟ้ามาเลย เร็วเข้าเร็วเข้า ตอนนี้เนี่ยมันเป็นจังหวะที่ดีแล้ว อะไรกันน่ะ จังหวะที่ดีอะไรนะเหมียวซังเหมียวก็ไม่รู้ มานี่เร็ว ตอนนี้ทหารมันนอนสลบอยู่น่ะเห็นหรือเปล่า ทหารคนที่จับเรานี่นะ
นี่พวกนั้นมาทำอะไรกันน่ะนั่นเพื่อนฉันนอนหลับอยู่นี่จัดการเจือดนี่แน่
นี่มันมีทหารมากกว่า1 คนนะ พวกเรามาประชุมกันเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ประชุมเรื่องอะไรครับพี่ผมไม่เห็นจะรู้เรื่องอะไรเลย
นั่นน่ะสิคะประชุมเรื่องอะไรเนี่ยหนูกำลังนอนอยู่เลยนั่นน่ะสิประชุมเรื่องอะไรนะครับพี่
พี่ฮะคือว่าตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกง่วงมากขอนอนก่อนได้ไหมฮะนอนตรงนี้เลยละกัน
อะไรกันอย่าเพิ่งนอนสิ
คือว่าผมง่วงมากจริงๆนะฮะพี่ยังไงถ้าพี่จะพูดเรื่องอะไรก็ช่วยปลุกผมที่หลังละกันนะครับ อ้ายสบายจัง
นี่เธอจะมานอนอย่างนี้ไม่ได้นะ นั่นน่ะสิ
อ้าวโอเคครับพี่ขอคารวะแป๊บ
มาเลยค่ะทุกคนเราจะไปวางแผนกันบนดาดฟ้าค่ะ พี่คะแผนการว่ายังไง แผนการมีว่าอย่างนี้นะคะ เราจะทำการลอบเข้าไปนะคะ ทางประตูด้านหน้าค่ะ โดยการกระโดดไปทางนี้มาเร็วทุกคนพี่ซีเห็นช่องทางลับแล้วทางลับอะไรนะ่ะทางนี้ไง พอเรากระโดดลงไปปุ๊บนะ เรารีบเข้าประตูเลย
ทางนี้เหรอครับพี่ผมไปก่อนเลย
โอเคเต็มตัวไปเร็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 วเฮ้ยเข้ามาได้แล้วเฮ้ยนั่นอะไรนะอุ้ยมันมีทหารม้าอยู่ในนี้ <laughs> แย่แน่งานนี้ เพื่อนจ๋าอุ้ยขี่ม้าก่อนขี่ม้าก่อนอุ้ยอุ้ยหนีแล้วทุกคนเร็วเข้าเรากำลังจะโจมตีปราสาทได้แล้วเจ้านายเอาเพื่อนตายหมดเลยนะไหนเพื่อนตายหมดแล้วเหรอไหนอะ เพื่อนจ๋าหนีเร็ว
พี่ฮะผมไม่รอดแน่ นั่นมันข้าศึกนี่นะจัดการโจมตีมันซะไม่งั้นแล้วก็พวกเราจะโดนเด็ดหัวนะ
หุยหุยมากันเพียบ พี่ฮะรอผมก่อนโอ้โหสละชีพ แย่แล้วนะคะตอนนี้ ทหารเนี่ยได้มาเรียบร้อยแล้วพี่ซีกำลังจะแย่งชิงบัลลังก์นะคะ <laughs> เรานะคะไม่มีอาวุธใดๆทั้งสิ้นพี่คะคือว่าอ้าวโอ้ยโดนฆ่าตายไปแล้วห แย่แน่นอนเลยค่ะ เกมนี้นะคะมันเป็นเกมที่เราน่าจะต้องมีอาวุธใช่ไหมแต่ว่าพี่ซีพยายามหาทางแล้วนะคะไม่มีอาวุธอะไรใดๆทั้งสิ้น
นี่แน่บังอาจมากเลยนะที่มาบุกนะแกจะต้องเจอดีนี่ไง
อันนี้มันอะไรกันนะ อันนี้มันเกมอะไรนะ เหมียวไม่ได้ตั้งใจจะมาทำสงครามนะเหมียวแค่ต้องการจะมาเดินดูเนื้อเรื่องของฉากเท่านั้นนะ ไม่ต้องกังวลนะเหมียวซังหลังจากที่เมื่อกี้นี้เราโดนฆ่าอย่างโหดเหี้ยมวันนี้แหละฉันจะต้องเข้าไปสำรวจด้านในให้ได้ เตรียมตัวให้ดีฮึบไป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 เรียบร้อยค่ะได้เข้ามาแล้ว อุ้ยตื่นเต้นชะมัด <laughs> เป็นการลอบเข้าที่แบบงงตึบมากๆเลยนะคะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีทหารอยู่ตรงนั้นค่ะแอบก่อนแอบก่อน
พี่ฮะแย่แล้วล่ะฮะมันอยู่กันเพียบเลยนะ
โอ้โหงานนี้นะไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดค่ะน้องมาทางนี้เร็ว
พี่ทำอะไรกันนะฮะ
พี่คะ ทำอะไรกัน
เอ้ยมีศัตรูบุกเข้ามาอีกแล้วพวกเราทหารมาจัดการ ได้เลยครับนายท่านผมจะจัดการมันเอง
ยอมแพ้แล้ว
แน่แน่ขั้นนี้เนี่ยไม่มีการยอมแพ้มันต้องเจือนหัวเท่านั้น
โหดร้ายทารุณสัตว์เหมียวกับเจ้านายยอมแล้วแท้ๆไม่เห็นหรือไงแล้วว่ายกมือยอมแล้วนะ ช่างน่าเศร้าใจยิ่งนะคือเหมียวไม่ต้องตกใจไป คราวนี้รับรองเลยว่าเราเข้าไปด้านในได้แน่ๆ อุ้ยตอนนี้เนี่ยคนอยู่ข้างล่างเพียบเลยโอเคไปอึ๊บโอ้ยเข้ามาแบบงงๆ <laughs> ไม่มีคนเห็นด้วย มา ตอนนี้ก็เป็นเวลามืดเรียบร้อยแล้วนะคะเราแอบลอบเข้ามาได้แล้วค่ะสำหรับเกมนี้นะคะพี่ซีคิดว่าเขาน่าจะมีการสู้รบกันนะเป็นกลุ่มของ Game of Thrones นะคะแต่ว่าเราเนี่ยมาเล่นแบบงงๆ <laughs> ฉากของเกมนี้เนี่ยสวยงามมากๆเลยทีเดียวเชียวดูบัลลังก์สิคะช่างน่าหลงไหลเหลือเกินขอนั่งชื่นชมแป๊บหนึ่งแล้วกันนะเหมียวซัง อย่านั่งนานสิเหมียวกลัวน่ะกลัวอะไรเหมียวไม่เห็นจะมีใครเลยสักคนเนี่ย หรือว่าตอนนี้เราครองบัลลังก์ได้แล้วนะใช่แล้วล่ะเหมียวซังตอนนี้เรากลายเป็นคนชั่วที่ครอบครองบัลลังก์แห่งนี้ได้แล้ว <laughs> และแล้วนะคะเราก็ครองบัลลังก์ได้ค่ะแต่ว่าครองแบบเงียบๆ <laughs> ไปดูกันนะคะว่าในปราสาทด้านในนี้เนี่ยมีอะไรบ้างโอ้โหฉากในหนังนะคะเขาก็จะมีโต๊ะประชุมแบบนี้ด้วยเอ๊ะตรงนี้อะไรนะโอ้โหฉากสวยงามอลังการฟินเวอร์มากเลยนะคะเนี่ยดูสิได้อารมณ์สุดๆเอาล่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะประชุมกันนะเจ้านายคุยกับใครนะก็ซ้อมเป็นที่ประชุมนะ <laughs> ไม่เอาอะเหมียวกลัวรีบไปดีกว่าตรงนี้ประตูมันล็อกอะเหมียวซังเราไปทางด้านนี้ดีกว่านะคะเอ๊พี่ซีเข้ามาทางไหนนะเจ้านายเข้ามาทางนั้นนะเร็วเข้าเดี๋ยวทหารก็มาอีกหรอกไม่มีใครมาแล้วล่ะเหมียวเราเข้ามาเนี่ยเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำ อุ้ยออกมาด้านนอกแล้วนะคะ ต้องเดินแบบดุมๆนิดนึง ไม่มีใครไม่มีใคร บัลลังก์อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปทางด้านนี้กันค่ะ จำไว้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 เจ้านายไม่เห็นมีใครเลยไม่ต้องรีบหรอกไม่ได้หรอกเหมียวเวลานี้เนี่ยเราต้องว่องไวทันใจวัยรุ่นนะไม่งั้นเข้ามาเมื่อไหร่นะคะเราตายแน่อุ้ยตรงโซนนี้เป็นที่นอนค่ะโอ้โหมีความโบราณโบราณอ่ะนอนก่อน นอนอะไรเนี่ยหัวออกมาตั้งครึ่งหนึ่ง <laughs> เตียงมันนอนไม่ได้นะคะโอเคไม่เป็นไรค่ะเราไปเดินดูส่วนอื่นดีกว่าอุ๊ยตรงนี้นั่งได้ค่ะ เฮ้อไม่น่าเชื่อเลยนะเหมียวซังว่าเราเนี่ยจะแอบเข้ามาในปราสาทได้อย่างง่ายดายเลยอะนั่นนะสิพวกทหารน่ะไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลยฮิฮิสมน้ำหน้าอยากห่วงนี่นะ นี่นะคะเราก็จะทำการสำรวจไปเรื่อยๆค่ะเอ๊ะตรงนี้มีอะไรนะตรงนี้เป็นส่วนที่เราออกมานะคะต่อไปนี้อุ้ยประตูนี้ค่ะพี่เสียไม่ได้เข้าไป เข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นอะไรเวบตาเอ๋ไม่มีอะไรนะคะก็เป็นระเบียงด้านปราสาทนั่นเองขอชื่นชมเลยนะคะว่าฉากเนี่ยทำได้สวยงามมากๆเลยค่ะโอ้โหชื่นใจมากๆเลยนะคะที่ได้มีโอกาสมาสัมผัสบรรยากาศของ Game of Thrones แบบนี้ค่ะ เจ้านายมีคนมาเพฮะมีคนมาแล้วนะรู้สึกว่าเขาจะมามอบธงดำอะไรสักอย่างนะ คือว่า ท่าน midori ครับคือว่าผมมีเรื่องจะบอกนะ เรื่องอะไร คือว่า ไม่ต้องกลัวครับนั่งบนบัลลังก์เถอะ คือว่าผม ผิดท่าครับผมโอเคครับตั้งสติแป๊บ ก็ขอชื่นชมกับตำแหน่งที่ท่าน midori ได้ด้วยนะครับผมล่ะจะขอเป็นสมัครพรรคพวก เข้ามาใกล้เกินไปแล้วอ่ะอันนั้นมันอะไรนะ นี่มันฆาตกรรมชิงบัลลังก์นี่นะ ฮ่าโง่ชะมัดสมน้ำหน้าอยากมานั่งบัลลังก์ดีนัก <laughs> ก็ใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องแฟนคลับด้วยนะคะภาพนี้เนี่ยพี่ซีใส่ถุงมือเหมียวซังด้วยนะน่ารักสุดๆเลยใครอยากส่ง fan art ให้พี่ซีก็สามารถส่งมาได้ในลิงก์ Facebook ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยนะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครไงกดเลยกดเลยมาเป็นเพื่อนกันเถอะ ดูคลิปนี้หรือยังสนุกนะจะบอกให้ใครอยากเล่นแบบนี้ก็สามารถเล่นได้ในลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะ